วัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะหาแมปที่เราต้องการเล่นเลยนะครับ ซึ่งแมปที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ เราจะต้องไปเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะเล่นแมปอะไรดี เราเล่นแมปอันนี้นะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะเล่นแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันในเกมเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วครับ เราเปิดมาแล้วครับ ซึ่งภารกิจของเรานั้น เราต้องมาดูกันเลยนะครับ ติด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 พร้อมเอาเดินทางเลยครับ เราต้องผ่านให้ได้นะครับ แบบเนี้ย อู้กระตุกนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมเขียนชื่อแมปไว้ในความคิดของผมเลยนะครับ ความคิดเห็นสำหรับผม โอ้ เราพ่ายแพ้ครับ เรามาไม่ทันนะครับ เราเข้าช้าเกินไปครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในเกมต่อไปเลย มาพร้อมแล้วครับ Let's go let's go เอาเดินทางครับ ต้องไวๆกว่านี้แล้วเพราะเราคือนมกล่องมะพร้าวครับ โอ้ไม่เร็วเกินไปก็อาจจะเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ไปเลย go let's go let's go ขอให้ชนะครับอู้ทุกคนเกิดบั๊กขึ้นนะครับวันทุกคนครับคลิปต่อไปจะมีน้องผมมาเล่นด้วยนะครับ รอรับชมได้ตอนนี้น้องผมไม่อยู่นะครับ ผ่านแล้วครับทุกคนเราผ่านแล้วดีใจมากเลยนะครับทุกคนเราผ่านแล้วนะครับ เราเล่นแบบชนะแบบลุ้นโอ๊ะ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ ไม่ เมื่อกี้ผมจะ ขอโทษด้วยนะครับ ทำไมตัวพวกผม แป๊บนึงนะครับทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม สอง หนึ่ง เราจะชนะอีกรอบนะครับ ภายในเวลา 1 นาที Let's go อุ๊ย อุ๊ย เราโดนตัดทุกคน อุ๊ย ไม่ทุกคน เก็บแล้วครับ กลับไปแล้ว เราจะแซงคนข้างหน้าแล้วนะครับทุกคน ไปแล้ว ยาวๆ เลยครับ อุ้ย เกือบไปแล้ว ขอโทษ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ยาฮู